สวัสดีครับน้องมิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมิกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องมิกค่ะ
น้องมิกครับหายหน้าหายตาไปนานหลายงวดครับ นี่ก็เป็นผู้อีกผู้หนึ่งครับที่มีเส้นเนาะครับท่านผู้ชมฝันแม่นคือกันครับ FC ไปบวชที่บ่ครับน้องมิก
แม่นครับ
สาธุอนุโมทนาสาธุครับ บวชภาคฤดูร้อนครับ FC เนาะ สิกเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาตามน้องมิกครับ เป็นแนวใดเรื่องเล่าน้องมิก
ลุงผมถูกผีอำครับ
ถูกผีอำเลย
แม่นครับ
โอ้
ถูกผีอำอยู่เทิงภูครับ
อยู่เทิงภู
แม่น
ไปหยังล่ะเทิงภูจึงถูกผีอำครับ
ไปหาของป่าครับ
ไปหาของป่า
แม่นครับ แล้วตาทีนี้เขาก็ย่างนำผมครับ
ครับ
ผมย่างไปไสเพิ่นก็ย่างนำผมครับ
ไผย่างนำ
ผีครับ
ห่วยมันคือเหี้ยนแท้
ตอนนั้นผมไปนอนอยู่ถ้ำพระถิ่นครับ
ทำไสก่อนนะ
ถ้ำพระถิ่นครับ
ถ้ำพระทิน
ใช่
อยู่ทางใดนี่ถ้ำพระทินนี่
อยู่เทิงภูครับ
อยู่ทางภูนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับผม
แล้วตานี้เพิ่นตามผมมาไปหยุดอยู่กกบักกอกเพิ่นก็บอกว่ามึงอย่าเพิ่งไปท่าเอาเลขก่อนครับ
ครับ เว้าออกมาแนวนี้เลย
แม่นครับ
ผีมันนำมานี่มันเป็นผู้ชายหรือผีผู้หญิง
ผู้หญิงครับ ผมยาว ผมหงอกครับ
ผมยาวลากดินเลยบ่
แม่นครับ
โอ้คือเหี้ยนแท้
เพิ่นย่างมาเพิ่นบอกว่าหยุดก่อนท่าเอาเลขก่อนจั่งเมือ
อืม
ตานี้ผมไปฮอดหม้องกกบักบก ผมก็ไปเอาเลขกับเพิ่น เพิ่นก็บอกว่า เมือเด้อบักหล่าฟ้าวเมือเดี๋ยวมีคนมาตามเอาอีก
ครับ
เพิ่นก็บอกว่า เมือแล้วไปหาใส่บาตรเด้อครับ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเมือแล้วนั้น ไปหาใส่บาตรทำบุญ หาอยู่ในวัดบวชจักอาทิตย์หนึ่งครับ
ครับ
แค่นี้ครับ
แค่นี้
แม่นครับ
ตัวเลขตัวไหนล่ะก็ครับน้องมิก
340ครับ
340เห็น3ตัวเลยเพิ่นบอก 3ตัวเลย
แม่นครับ แม่นครับ
2ตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่ครับ
บ่บอกครับ แล้วผีที่อำมาอำลุงนี่บอกเลขบ่ครับ
บ่ครับ มาอำอย่างเดียวครับ ขึ้นไปฮอดไร่ผมเขาก็อำอีกครับ
อืม
จนได้ลงเมือครับ
อำน้องมิกบ่
บ่ครับ มีแต่นำซื่อซื่อครับ
โอ้นำมาซื่อๆเนาะ
แม่นครับ
นี่ล่ะครับท่านผู้ชม เป็นเด็กน้อยมักสิมีผีนำตลอดเด้อครับตามที่ติดตามมานี่ครับ เข้ามาจักงวดแล้วนี่น้องมิกนี่
สองงวด
2งวดเนาะครับ
ค่ะสองงวดซ้อน
2งวดซ้อนแล้ว งวดนี้ขอให้เป็นงวดที่3ครับ FC วันที่16เมษายนนี่เนาะ พี่ยิ่งนี่เห็นจะๆเลยบ่ครับ
เห็นจะจะเลยครับ
โอ้ครับ FC
เพิ่นมาบอกนี่เพิ่น มาบอกหรือว่ามาเขียนให้คะ
มาบอกครับ
มาบอกเลยเนาะ
เพิ่นชี้ใส่กกบักกอกครับ
อืมแล้วเห็นนะเลขในหั้นบ่คะ
เลข
เห็นครับ
อืมค่ะ
เลขขึ้นในกกบกกอกเลย โอ้ ผีอยู่ในวัดนั่นล่ะเนาะนำมา
อาจจะแม่น
วัดหยังก่อนนะครับ
ถ้ำพระถิ่นครับ
ถ้ำพระถิ่น
แม่น
ถ้ำพระถิ่น
ตอนนี้
มันบ่แม่นวัดครับ มันเป็นถ้ำ
อืม
มีคนลาวตายอยู่ในนั้นครับ
โอ้คนลาวตายอยู่ในหันเลย
แม่น
ผีลาว อืม
จักผีลาวหรือผีหยังแล้วก็บ่ฮู้คือกัน
แสดงว่าถ้ำนี่อยู่ติดเขตฝั่งลาวเลยบ่น้องมิ
บ่ครับ อยู่ฝั่งทางไทยครับ
อยู่ฝั่งไทยแต่ว่าอยู่เขตเลย
ฝั่งไทย
แม่นครับ
อยู่เทิงภูแม่นบ่ครับ
แม่นครับ อยู่ไร่ผมเลยเดะครับ
แต่ อยู่ไฮ่น้องมิกเลย
แม่นครับ
ตอนนี้ก็มีถ้ำอีหลีอยู่หั่น
แม่นครับ
นั่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ไปหาของป่านี่ก็ไปหาประจำเนาะครับแต่กี้
แม่นครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมก็จะขึ้นไปมื้อนี้ผม
แสดงว่าเป็นผีเจ้าถิ่นเนาะ
ครับ
แสดงว่าเป็นผีเจ้าถิ่น
ครับ
ค่ะ
แม่นหยังก่อครับน้องมิก
มื้อนี้ผมก็จะขึ้นไปอีกครับ
ไปหาของป่า
ครับ
แม่น
ไปหาของป่านี่ได้หยังมาแหน่ขึ้นเทิงภูนี่ครับ
ได้กระแตบางไว้ซั้นครับ
พวกกระแตกับบาง
แม่น
ทุกอย่างที่เจอเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมที่กินได้ครับนี่ล่ะ อีสานบ้านนาครับ FC อุดมสมบูรณ์ครับอยู่ทั้งเขต ภาคอีสานเฮา ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องมิกครับขอบคุณที่หลายครับน้องมิกขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณครับน้องมิกครับ
ค่ะน้อง
เดี๋ยวสิจด
ขอบคุณครับ
มิกค่
ตัวเลขไว้แคปหน้า
สวัสดีครับ
ะ
จอครับ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้องมิกครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16เมษายนพศ2567ครับเลข3ตัวครับ340 340ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องมิกครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพึ่งไปไสครับ FC มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ